ครับ สวัสดีครับ ช่องปืนยิงปลาช่างน้อยศาลายา วันนี้จะมาส่งงานครับ 16 กระบอก คิวงานเดือนสิงหาครับ เป็นรางไม้ 5 กระบอก รางมีเนียม 11 กระบอกครับ ตัวแรกจะเป็นกำคอครับ รางไม้ รางทำสีดำด้านครับ เป็นกำคอแกะเช็คเกอร์ครับ ไกเป็นไกนกครับ ชุดนี้จะเป็นไกนกหมดครับ เปลี่ยนจากไกเป็นไกนกหมดครับ แกะเช็คเกอร์ครับ สวยๆ ตัวนี้ก็เป็นกำคอครับ รางมีเนียม รางเหลี่ยมครับ รางเหลี่ยมปีกโรลเลอร์ครับ แกะเช็คเกอร์ทุกตัวครับ ไกนกครับ ตัวนี้ก็เป็นรางไม้ครับ ไม้มะค่าแต้ฝังทองเหลืองครับ ไกนกครับ ตัวนี้เป็น auto safe ครับ ไกนก auto safe ครับ งานฝังทองเหลืองครับ ตัวนี้จะเป็นกำคอครับ ไม้สักครับ ไกนกครับ ไม้สัก รางไม้ประดู่ครับ ปีกโรลเลอร์ ตัวนี้ก็กำคอ ฝังทองเหลืองครับ รางไม้ประดู่ปีกโรลเลอร์ครับ ตัวนี้กำคอครับ รางไม้ครับ ปีกโรลเลอร์ ไกนกทุกตัวครับ งานเนียนๆครับ ตัวต่อไปก็รางกลมครับ กำคอ ไกนกครับ รางมีเนียมเมตร 30ครับ ชักอยู่ที่ 79ครับ ทิ้งปลายไว้ 35 เซนครับ กำคอ แกะเช็คเกอร์ ไก่นกครับ ตัวนี้ก็กำคอประดู่ส้ม ปีกโรลเลอร์ครับ ไก่เป็นไก่นกครับตัวนี้ ตัวนี้ก็กำคอครับ แกะเช็คเกอร์ รางเมตร 30ครับ กำคอครับส่วนมากกำคอเยอะครับงานผม แกะเช็คเกอร์ แกะเช็คเกอร์ก็จะเสียเวลาหน่อยครับ รางอยู่ที่เมตร 30ครับ โก่งไกก็ปัดเงาให้อย่างดีครับ ตัวนี้ก็กำคอครับ ตัวนี้แกะเช็คเกอร์ด้านข้างเลยครับ สั่งพิเศษครับ แกะเช็คเกอร์ข้างครับ สองฝั่งครับ ไก่นก ไม่บังครับ ปีกโรลเลอร์ในค้างคาวนอกครับ45 เซน ตัวนี้ก็กำคอ รางมิเนียมกลมครับ ปีกโรลเลอร์40 เซนครับ ส่งงานเดือนสิงหาครับ คิวงานกันยาก็กำลังจะเริ่มขึ้นครับเริ่มทำให้ ตัวนี้มือสอดครับไม้ประดู่ ไก่นกเหมือนกันหมดครับ ปีกโรลเลอร์ในค้างคาวนอกครับ ตัวนี้เป็นไม้ขี้เหล็กครับ ไม้ขี้เหล็กทำสีดำตัดครับ ตัวนี้ ชักอยู่ที่ 75ครับ รางเมตร 20ไกนกครับ มือสอดครับ ตัวสุดท้ายก็กำคอครับ กำคอ เซฟนกครับ ปีก roller 45 เซน roller ในค้างคาวนอกครับ ใส่ยางได้2เส้น อุปกรณ์แถมให้ก็พร้อมยิงครับ ยาง2ชุด ลูกดอก4ลูก สายเก็บท่อครับ สาย PE 50 เมตร แล้วก็มีเสื้อแขนยาวแถมให้ตัวหนึ่งครับ เป็นงานสั่งทำนะครับ ของผมงานสั่งทำหมดครับเพราะว่าทำให้ไม่ทันครับ คิวต่อไปก็เดือนกันยาครับรอหน่อย เพราะว่าผมทำคนเดียวครับ งานก็จะละเอียดหน่อย เงาเงาหน่อยครับ เงาทุกตัวครับ นี่ลายสวยครับ รางก็จะทำสีดำด้านเป็นไม้ประดู่ครับ ตัดกัน ครับสนใจปืนยิงปลา ช่างน้อยศาลายาก็สั่งทำเข้ามาครับ เบอร์โทร ID ไลน์ก็ 0870303409 ครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่างน้อยศาลายาด้วยครับ ขอบคุณครับ